เราจะมาแนะนำของกินคีโตในแอปเซเว่นนะคะ แอปนี้ครบ หนึ่งร้อย บาทส่งฟรีด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็โหลดแอป เซเว่น อีเลฟเว่น มาก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็มาที่ตรง เซเว่น Delivery ค่ะ หมวดแรกนะคะ หมวดเครื่องดื่มนะ สำหรับเครื่องดื่มนะคะ น้ำเปล่า น้ำแร่ต่างๆที่ไม่มีน้ำตาลทานได้หมดเลยนะคะ โซดานะคะ ตัวนี้ใช้ผสมกับไซรัปคีโตและน้ำแข็งทำเป็นเครื่องดื่มคีโตได้นะคะ สำหรับนมอัลมอนด์นะคะ ของ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดีกรี แบบไม่หวานนะคะ ต้องสังเกตดีๆนะ เขาจะมีแบบน้ำตาล coconut ด้วยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวมันจะคล้ายๆกัน หรือว่าของอัลมอนด์บริดจ์สีชมพูนะคะ หรือว่าของซันคิสเป็นนมพิทาชิโอทานได้นะคะ สำหรับกาแฟจะมีกาแฟดำนะคะของ All Cafe แล้วก็กาแฟที่เราซื้อมาชงเองอะค่ะ เป็น กาแฟ L-Carnitine ตัวนี้ก็ทานได้ของ Nature Gift ค่ะ หรือว่าจะเป็นชาลิปตันนะคะ ก็สามารถซื้อมาทานได้ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันค่ะ ชาอิโตเอ็นมะลินะคะ ไม่มีน้ำตาล อันนี้ตัวนี้ก็พร้อมดื่มทานเลย หรือว่าจะเป็นดอยคำสูตรหญ้าหวานนะคะ เป็นน้ำเก๊กฮวยนะ หมวดอาหารนะคะ เราก็จะเริ่มที่อาหารกระป๋องก่อนเนาะ Select Tuna นะ ก็คือทูน่าในน้ำเกลือน้ำแร่น้ำมันตัวนี้ทานได้หมดเลย สั่งมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม ไข่ลวก ไข่ออนเซนตัวนี้คีโตทานได้ค่ะ แต่ว่าต้องไม่ใส่ซอสนะ สำหรับพวกของกินเล่นจะมีตั้งแต่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือ อัลมอนด์อบเกลือนะคะ เม็ดฟักทอง เม็ดทานตะวัน เม็ดแตงโมนะคะ สามารถทานได้หมดเลยนะ หรือว่าจะเป็นพวก เอ่อเมล็ดเจียค่ะ ตัวนี้เขาก็มีขายนะ หรือว่าพิทาชิโอค่ะ สั่งได้หมดเลย เมล็ดเจียตัวนี้บางคนก็อาจจะอยาก ใส่ทานกับโยเกิร์ตหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ทานได้นะ คีโตทานพวกกรีกโยเกิร์ตหรือโยเกิร์ตไม่ใส่น้ำตาลได้ค่ะ โยเกิร์ตก็จะมีที่ขายในแอปเซเว่นเขาจะมีของบัลแกเรียรสธรรมชาตินะคะ คีโตทานได้ ชีสนะคะ ตัวนี้มีเชดดาร์ชีสให้สั่งด้วย เป็นชีสแผ่นของ Anchor หรือว่าจะเป็นเนยจืดเนยเค็ม สามารถสั่งได้ในแอปเซเว่นหมดเลย นะคะ กะทิค่ะ กะทิตัวนี้แนะนำเอามาใส่กาแฟก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะ ของกินเล่นพวกปลาหมึกบดนะคะ แต่ว่าต้องไม่ใส่น้ำจิ้มนะ แล้วเขายังมีพวกปลาหมึกแช่แข็งขายอีกเอามาปรุงอาหารได้ค่ะ หรือว่าพร้อมทานอย่างปลาซาบะนะคะ ย่างพร้อมซอสแต่ต้องตัดซอสออกนะสำหรับคนกินคีโต ผลไม้นะคะก็มีขายหรือว่าผักต่างๆพร้อมปรุงนะคะ ก็มีขายไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาดขาวนะคะ หรือว่ามีผักรวมก็มีนะ เอามาทำอาหารได้ค่ะ สั่งกดตรงสั่งทางแอปได้เลย เนี่ยค่ะ พอเราสั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มันจะมีมาตรงสั่งซื้อเลย แล้วก็กดเลยนะคะ ก็เรียกว่าชำระด้วยเงินสดหรือว่า wallet นะ ขอให้มีความสุขกับการกินคีโตนะคะ ขอบคุณค่ะ